สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีทุกๆทท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางชุดโค้งสุดท้ายคัดสามคู่เน้นๆมามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋ามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะะมาชมกันนะคะ แนวทางชุดโค้งสุดท้าย สาม คู่เน้นๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าของวันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ปี หกสี่ นะคะ ฮานอยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ คัดพิเศษนะคะพี่น้องจ๋า สามคู่เน้นๆนะคะ อ่า สำหรับสามคู่ที่เน้นนะคะพี่น้องจ๋ามาชมกันนะคะ สามคู่ที่น้องน้องหวึ่งเลือกมานะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี ศูนย์แปด สี่เก้า เก้าสองนะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้เน้นนะคะ อ่า ชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ชุดกัน ชุดกันมีห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่สามนะคะพี่น้องจ๋า อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะพี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ชุดกันในชุดเน้นนะคะพี่น้องจ๋าคัดพิเศษเน้นๆนะคะ อ่าแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปนะคะ อ่า ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ